สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพาราชพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี เมษนะครับผมในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2563 ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2563 แล้วนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ไพ่ที่จับได้นะครับผม สำหรับ เดือนธันวาคมนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะครับผมก็ได้ไพ่8เหรียญนะครับผม8เหรียญบ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงแล้วก็อดีตที่ผ่านมาก็คือ พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือว่าคุณเคยเห็นคนเก่งไหมแบบว่า ราศีเมษนี่เป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูงเป็นราศีธาตุไฟ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ hyper ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะฉะนั้นมีพลังเหลือเฟือในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ว่าจะสอบหรือไม่ว่าจะแข่งขันใดๆหรือแม้ว่าจะทำอะไรก็ตามมักจะได้ที่หนึ่งหรืออาจจะ ถ้าไม่ได้ตั้งใจเรียนหรือว่าไม่ได้ตั้งใจสอบหรือไม่ได้จะตั้งใจเอาชนะอะไรก็แล้วแต่แบบบ้าๆแบบผ่านๆไปเนี่ย ก็มักจะที่จะ ได้ ผ่านหรือว่าชิวเฉียดโดยที่แบบไม่ต้องตั้งใจอะไรเลยนะก็แค่อ่านข้ามๆไปหรือว่าจะสอบชิงทุนชิงผ่านราชการหรือสอบผ่านอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าเป็นชาวราศีเมษมักจะผ่านฉลุย ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ได้ตั้งใจอ่านอะไรก็เหอะก็มักจะได้ ตำแหน่งหรือชิงตำแหน่งการแข่งขันทุกเรื่องทุกอย่างทุกประเภทมักจะได้ ก็คือผ่านนั่นแหละก็คือผ่านแบบว่าผ่านฉลุยโดยที่แบบว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนไม่ต้องอ่านไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องแบบซีเรียสกับมันนะก็มักจะผ่านโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายและอย่างหนึ่งคือชาวราศีเมษเนี่ย ถ้าเราพูดถึงสเปคของผู้หญิง ถ้าเราพูดถึงสเปคผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงคิดต่อผู้ชายจะชอบผู้ชายแบบไหนเอาผู้หญิงเนี่ยผมเน้นผู้หญิงนะ คือผู้หญิงถ้าคิดแบบว่าอยากได้ผู้ชายแนวไหนชาวราศีเมษถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสูงเป็นผู้หญิงที่เก่งทำอะไรได้หลายอย่างโดยที่แบบว่าผู้ชาย ชาวราศีอื่นเทียบไม่ติดเลยทีเดียวโดยที่แบบว่าแบบ เขาจะมีความสามารถสูงแบบทำอะไรอย่างเช่นมีโปรเจกต์โครงการพูดตรงๆก็คือไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงชาวราศีเมษเนี่ยมักจะชอบคิดใหญ่ฝันใหญ่วางโครงการใหญ่และมีโปรเจกต์ประเจิดประเจ้อเพราะฉะนั้นถามว่าทำสำเร็จไหมค่อนข้างจะทำสำเร็จถ้าตั้งใจนะหรือถ้าไม่ตั้งใจทำไปลวกๆอย่างนั้นแต่ขอให้ลงมือทำก็มักจะสำเร็จ โดยที่ผ่านถ้าเกิดสมมติว่ามันบวกดวงเข้าไปอีกด้วยบวกความตั้งใจบวกความคิดที่ดีบวกวิสัยทัศน์ที่ดีก็มักจะยิ่งสำเร็จเข้าไปใหญ่นะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีเมษเนี่ย ผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหน ก็คือคุณคงคิดว่าถ้าผู้หญิงชาวราศีเมษมักจะชอบผู้ชายที่แบบเก่งมีความสามารถสูงมีเสน่ห์เป็นที่น่าจับตาของผู้ ผู้ชายหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคนความจริงแล้วไม่ใช่ ผู้หญิงชาวราศีเมษมักจะชอบผู้ชายที่ซื่อไม่เจ้าชู้แล้วก็อยู่ใน control อยู่ในโอวาทได้ง่ายๆทำไมรู้ไหมเพราะว่า อันนี้ขอพูดตรงๆนะคือผู้หญิงชาวราศีเมษทำไมถึงชอบผู้ชายที่แบบตามที่ว่ามานี้เพราะผู้หญิงชาวราศีเมษมักจะ อยากให้ผู้ชายเนี่ยอยู่เหมือนกับเป็น อยู่ใน control อยู่ในโอวาทง่ายๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือผู้หญิงชาวราศีเมษมักอยากให้ผู้ชายคนนี้คอยเป็นที่เหมือนกับเป็น หุ่นรับฟังเป็นกระบอกรับฟังคอยรับฟังอะไรต่างๆที่เขาพูดเพราะผู้หญิงชาวราศีเมษมักจะ อยากให้เหมือนกับมีหุ่นที่แบบว่า คอย อยากให้ผู้ชายคนนี้เชื่อฟังคำสั่งของชาวราศีเมษเหมือนกับว่า แต่ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่เป็นเลยนะหรือคอยเกาะกินอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ใช่คือผู้หญิงชาวราศีเมษต้องการให้ผู้ชายอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือแบบว่าเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์แล้วก็คอยที่จะ แบบ อันนี้ผมขอพูดนะว่า ช่วยเหลือในสิ่งต่างๆได้เหมือนกับเป็นลูกมือได้นะครับผมแต่ถามว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์ด้วยแล้วก็มีความสามารถในการทำต่างๆสิ่งต่างๆได้ด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่มีเงินมีฐานะได้เนี่ยคอย support ชาวราศีเมษได้ด้วยที่เป็นผู้หญิงนะ จะดีมากๆเพราะฉะนั้นเขายิ่งชอบใหญ่สรุปง่ายๆก็คือว่าชอบผู้ชายที่ซื่อสัตย์ พูดง่ายอยู่ใน control พูดสองสามคำก็เชื่อฟัง อันนี้ขอพูดตรงๆเลยอันนี้คงไม่ว่ากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผู้หญิงชาวราศีเมษหรือผู้ชายชาวราศีเมษเป็นคนที่มีไอเดียประเจิดประเจ้อทำอะไรก็มักจะ สำเร็จได้ง่ายและเป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูงและอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้คุณเห็นไหม เพราะเป็นไพ่ที่ต่อแบบว่าสร้างผลงานของเขาขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมีความสามารถที่ดียังไงสำหรับชาวราศีเมษที่ดูพื้นดวงแล้วก็ดูอดีตที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะรีบรวบรัดเลยนะครับผมเพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ชาวราศีเมษเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานแล้วก็ ถ้าเกิดสิ่งที่ชาวราศีเมษทำมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ย ถือว่าทำดีแล้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดจะทำอะไรหรือวางโครงการวางเป้าหมายรออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าทำมาได้ทุกอย่างปูทางไว้ดีแล้วแล้วต่อไปขอเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่ใบที่2ใบที่3ด้วยคือใบเนี้ยก็คือเป็นไพ่ที่แบบว่าคุณปูทุกอย่างไว้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบเนี้ยจะบ่งบอกว่า เนี่ยคุณต่อเหรียญมาก็คือหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วขอให้โฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็อย่าวอกแวกอย่าแบบ เขาเรียกว่าอย่าวอกแวกไปไหนไปทำจับนู่นทีจับนั่นทีจับนี่ทีซึ่งชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะทำแบบนั้นด้วยซ้ำคือไปวอกแวกทำนู่นทำนี่ทำนั่นหลายอย่างเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดชาวราศีเมษโฟกัสอะไรกับอย่างหนึ่งเต็มที่อาจจะต่อยอดจากอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้แต่ขออยู่ใน control แบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะทำให้ทุกอย่างดีครับและอย่างหนึ่งคือทำมาดีอยู่แล้วอย่างที่ผมบอก ถ้าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรก็คือมาดูใบที่2ก็คือว่าตอนเนี้ย ปูทางไว้ดีแล้วตอนที่2ก็คือช่วงเดือนอันนี้คืออดีตที่ผ่านมานะ แล้วส่วนอดีต เขาเรียกว่าช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราเนี่ยคือมันเหมือนกับเด็กที่มองถ้วย เด็กที่มองถ้วยคืออะไรคือต้องรอครับ ถามว่ารอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็คือในช่วงปัจจุบันเนี่ยผมอันนี้คร่าวๆนะเพราะว่าไพ่ยิปซีเป็นการทำนายโดยรวม ก็คือจะยังไงก็แล้วแต่นะ คือชาวราศีเมษเหมือนกับเด็กที่มองถ้วย มองถ้วยยังไงก็คือหมายถึงว่าต้องรอครับ ไม่ว่าคุณจะมีโครงการ108 1,900อะไรต่างๆนานาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือคุณต้องรอครับ คุณอาจจะอยากไปต่างประเทศคุณอาจจะอยากเอาสินค้าส่งออกคุณอาจจะอยากเอานู่นเอานี่ไปทำอะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะรออนุมัติคุณอยากจะทำงานตอนนี้คุณทำไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรหรอกผมพูดตรงๆ แล้วอย่างหนึ่งคือบางทีถ้าคิดจะทำเลยแล้วตอนนี้คุณไม่ฟังคำสั่งหรือไม่ทำอะไรต่างๆนานาหรือคุณจะทำอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดคุณทำลงไปตอนนี้เลยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำได้อะแต่มันไม่ได้รับผลดีเท่าที่ควรถ้าเกิดใครจะทำ แต่ว่าไพ่ใบนี้ Page of Cup บอกว่าถ้ารออีกหน่อยมันอาจจะช้าแต่ชัวร์ มาดูไพ่ใบสุดท้าย ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ต้องรออย่างเดียวถ้าระหว่างรอคุณทำอะไรเท่าที่คุณทำได้ไปก่อนก็แล้วกัน ไพ่ต่อไปคือการงานจะสำเร็จ การเงินจะสำเร็จทุกอย่างจะสำเร็จเหมือนกับมีมือจากพระมหาพระหินาเขาเรียกว่ามีมือจากฟ้ามาช่วยเหลือคุณ ความจริงมือตรงนี้จะเรียกว่าเบื้องบนก็ได้หรือพระเจ้าก็ได้เขายื่นมือมาช่วยเหลือคุณ แล้วก็นำเงินมาให้ก้อนหนึ่งแต่ก้อนนี้ไม่ใช่มีคนแบบจะเรียกว่ามีคนเอาเงินมาให้คุณก้อนหนึ่งก็ได้แหละ จะเอาเงินมาให้ก้อนหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดใครกำลังที่ต้องการเงินอยู่ก็คือต่อไปคุณจะโชคดีในอนาคต อาจจะเป็นสักเปิดศักราชเขาเรียกว่าเปิดต้นปีมา นี่คุณอาจจะมีสิ่งดีๆมาช่วยเหลือคุณถ้าเกิดใครที่กำลังเดือดร้อนอยู่หรือบางคนอาจจะกำลังรออนุมัติอะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะอยากออกส่งออกต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนานา คือกำลังรออะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสอยู่ก็จะได้โอกาสที่ดีกลับคืนมา ผมใช้คำพูดไม่รู้ถูกหรือเปล่านะแต่ว่า คุณจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น คุณจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งดีๆก็จะตามคุณมาในช่วง อนาคตอีกไม่นาน เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่นี้คือรอครับ ถามว่ารอยังไงก็คือรอนั่นแหละรอต่อไป รอต่อไปก็คืออนาคต ถามว่าอนาคตอีกเมื่อไหร่ ปีหน้าครับ ก็ปีนี้มันปี 2563 ก็คือปี 2564 นะครับผมก็รอช่วงปี 2564 แต่ว่าจะเดือนไหน ไพ่นี้เป็นไพ่ตอบอนาคตก็จริง แต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตเมื่อไหร่ แต่ผมบอกว่าไพ่ซีที่ผมทำนายเนี่ยมันอาจจะได้ทั้งไกลและใกล้ แต่ถามว่า มันคงไม่ไกลมากหรอกเท่าที่ผมพูดนะ เพราะ ตอนที่ผมส่งกระแสจิตไปเนี่ย มันเป็นการทำนายชุดระยะใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็คงภายใน 3 เดือน 4 เดือนหรือ 5 เดือน 6 เดือน ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไพ่ Eight of Pentacles มันอยู่ที่แต่ละคนด้วยบางคนอาจจะคิดอะไรเป้าหมายระยะไกลระยะใกล้มันก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ผมจะว่า Eight of Pentacles เนี่ย มันเป็นไพ่ที่ ไม่ว่าคุณจะรอคอยเรื่องการเงินการงานหรือโชคลาภหรืออะไรต่างๆ มันจะได้รับเงินมา หรืออาจจะได้ปลดล็อกอนุมัติอะไรบางอย่าง ก็พูดเท่านี้ครับ ก็สำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน ธันวาคม พ.ศ. 2563 ก็จบลงเท่านี้ ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีทารัส256 มาได้นะครับผม tharush 256 ใครที่ออกจากคลิป YouTube ไปแล้ว ก็กดทักไลน์ดีทารัส256 ที่ผมทิ้งไว้ ตรงใต้ YouTube ด้านล่างนะครับ ผมก็เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าผมทิ้งอยู่ตรงใต้ YouTube ด้านล่างนะครับ ผมตรงใต้ข้อความ ที่อยู่ใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างนะครับ ผมก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ผม มีดูอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ผมก็มีดูลายมือพี่ซีผมก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ก็ส่ง ก็คือสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆ นานาก็ ส่งมาได้นะครับ ผมว่า ผมดูยังไงผม คิดราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ทักเข้ามาได้ก็สอบถามรายละเอียดวิธีการดูหรืออะไรอย่างนี้เข้ามา ผมก็จะส่งวิธีรายละเอียดการดูไปให้มีดูออนไลน์กับดูที่สำนักงานนะครับ ผมดูออนไลน์ก็จะเป็นการดูแบบ ดูให้คุณทางโทรไลน์มีดูลายมือไพ่ยิปซีหรือจะดูอย่างไรอย่างหนึ่งหรือจะดูทั้งสองอย่างลายมือไพ่ยิปซีนะครับผม อันนี้ก็คงพูดครั้งเดียวนะ เพราะว่า ก็ มีดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ ดูทางโทรไลน์นะครับคงจะเป็นการดูทางโทรไลน์คือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ speakerphone คุยกันทางโทรไลน์นะครับผมก็เหมือนกับคุยกันตอบโต้กันผ่านทางโทรไลน์แบบเห็นจะแบบ speaker คุณเหมือนกันได้ยินเสียงผมคุยกันอย่างนี้เลย อีกอย่างหนึ่งคือดูนี่คือจบไปแล้วการดูทางออนไลน์ เพราะว่ามีอย่างหนึ่งคือดูที่สำนักงานสำนักงานจะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามคือดูแบบ VIP ก็คือดูมีดู VIP เหมาะแล้วก็ดูแบบธรรมดาเป็นการจำกัดเวลาจำกัดคำถามนะครับผมมีดู VIP กับดูแบบธรรมดานะครับผม ก็ดู VIP สำคัญยังไง VIP จะเป็นคนที่ผมแนะนำนะครับว่าใครที่จะมาดูแบบ VIP ก็มีดู4อย่างด้วยกัน VIP ซึ่ง ธรรมดาจะมีดู2อย่างก็คือมีลายมือพี่ซีเหมือนกันที่สำนักงาน ก็ มันจะเหมือนต่างกันยังไงอยากจะดูออนไลน์กับธรรมดาที่สำนักงานก็คือสำนักงานจะ แบบ ก็คือเห็นตัวกับผมจริงๆเลยที่สำนักงานส่วนถ้าเกิดเป็น VIP ก็จะเหมือนเห็นตัวเหมือนกันแต่จะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามซึ่งจะมีดู4อย่างซึ่งลายมือไพ่ยิปซีตัวเลขแล้วก็มีโง่เฮงคือจัดเต็มอัตราพร้อม เวลาเต็มที่คือไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามเตรียมเวลามาอย่างน้อย2ชั่วโมงถึงครึ่งวันถ้าแบบ VIP นะ ก็คือเต็มที่กันเลยอ่ะหรือใครหมดคำถามไปก็ เร็วกว่านั้นหน่อยก็ได้นะครับผมก็ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเร่งด่วนแบบจริงๆหรือปัญหาแบบ Exclusive จริงๆหรือบางคนต้องการรวยอยู่แล้วแต่ว่าต้องการพัฒนาฐานะทั้งที่รวยอยู่แล้วแต่ก็ต้องการยกระดับฐานะให้ก้าวกระโดดขึ้นไปกว่านี้อีกก็แนะนำแบบ VIP นะครับผม ก็คือมีหรือบางคนเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆนานาที่มีปัญหา เร่งด่วนนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นปัญหาทุกข์ใจจริงๆหรือต้องการแบบนี้ไม่เอาแล้วต้องการออกจากปัญหาก็แนะนำแบบ VIP ก็เท่านี้นะครับผมก็มี VIP ออนไลน์แล้วก็มี ธรรมดานะครับผมก็ VIP ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการแบบ Exclusive นะครับส่วนธรรมดาก็ธรรมดานะครับผมส่วนแล้วออนไลน์เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาหรือบ้านอยู่ไกลหรือบ้านอยู่ต่างประเทศที่ไม่สะดวกจะมาก็แนะนำออนไลน์นะครับ ส่วนใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับว่า วันนี้ก็ ส่วนใครที่เห็นว่า ผมจะบอกว่า ผมจะมีการแจ้งเตือนส่งคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายโง่เฮงแล้วก็ คลิปดีๆใหม่ๆไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเยอะๆก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็มีการส่งคลิปดีๆคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่ติดตาม กด Subscribe ก็เท่านี้ครับผมก็เชื่อมั่นในการกระทำสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ดีในวันนี้ที่คุณกระทำก็จะส่งผลกระทบต่ออนาคตในวันหน้าของคุณหรือดวงของคุณใน ครั้งหน้าหรืออนาคตของคุณในข้างหน้าชีวิตข้างหน้าของคุณถ้าคุณกระทำสิ่งที่ดีในวันนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ